ลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไก่ที่อ่า
อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆครับผมโอ้โหนี่มาแบบโงกุลเลยนะครับผมมาหัวตั้งหัวยุ่มหัวยีนะครับ
มันสุกเร็วนะแม่เนาะเนื้อไก่นี่เป็นเนื้อที่สุกเร็ว เอาสุก เลยนั่นก็ค่ะแม่แต่ว่าเอาแค่แค่ไปได้แค่แค่นี้ไปได้
อ่า ตอนนี้ตรงนี้นะครับทีมงานเฮานะครับกำลังถ่ายทำ
สุกเลย
เมนูอาหารของคุณแม่แจมอยู่นะครับเพื่อนๆ
อืมแล้วกันแม่น้ำใส่
เป็นเมนูนี่นี่นี่เรามาดูกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อน
อ่านี่นะครับ อ่า
เติมน้ำเล็กน้อย
นี่นะครับอันนี้ทีมงานนะครับ โอ้อันนี้
แกงข้าวคั่วไก่
แกงข้าวคั่วไก่นะครับ นี่ครับโอ้ยนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน อ่าอันนี้ใส่ข้าวคั่วไปยัง
ยังค่ะเออเดี๋ยวแม่จะเติมน้ำเล็กน้อย
ยังนะครับ
โอ้ โอ้เติมน้ำคือเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เติมน้ำคือท่วมคือท่วมไก่เลย
อืม
อืม
แล้วคนหน่อยแก คนหน่อยแก
นี่นี่นี่จะเป็นแกงจะมาเป็นแกงได้จะใดมันต้องมีน้ำ การเป็นแกงมันต้องมีน้ำค่ะเพื่อนๆและตอนนี้ ก็รอให้น้ำเดือดก่อนอ่าพอน้ำเดือด ไก่ที่เรา ใส่ไว้เนี่ยก็จะได้ระอุสุกพอดีนะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ
น้องยงมาครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องยองนี่ ชุดนอนอยู่เลยนะคะเนี่ยแล้วอย่าถามว่าล้างหน้าแปรงฟันหรือยังยังค่ะอันนี้คือหน้าสดมากนะคะเนี่ย นี่วันนี้มากิน <coughs> แกงข้าวคั่วไก่ด้วยกันค่ะน้องยงค่ะตอนนี้ยังบัดสุกดีเตื้อนี่ หมักไว้แบบนี้นะคะเพื่อน
ครับสวัสดีไอ้บ่าวกึ้นนะครับสวัสดีน้องยงให้ไปแชร์ครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเป็นเช้าที่ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมเป็นเช้าที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะครับผมอ่าก็ทักทายอันไอ้สวัสดิ์เอ่อไอ้สงวนนะครับตัวไอ้สงวนนะครับขอใจชาแนลตัวนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
ครับ ลิ้นมันยังแบบไปเตือนครับตอนนี้กำลังวอร์มร่างกายอยู่ลิ้นทำงานนะครับอ่า
เมื่อคืนหนักไปหน่อยไม่ใช่
จ้านะครับอ่าครับผมครับผมสุขสมหวังทุกประการเช่นเดียวกันนะครับ
อาบ้านได้หรอ
เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆเลยนะครับผม
ไอ้ยังครับพ่อ
ขนาดนี้นะครับท่านมาอยู่
อาบ้านเอาเลยเนาะ
อ๋อตรงไหนครับ
กับ นะครับผม
ล้างถ้วยอยู่หลังครับแม่
ซุนโงคงนะครับผมหรือว่าทรงโงกุล
อัน
นะคะแม่
ของเรานะครับ
ถ้าผมมากับวันนี้
น่า นี่
ถ้ามามา
ครับ
มาบ้านนะ
อืมมามาปลากระดูก
เออตอนนู้นผมเออ
วันนี้เราอยู่ที่ครัวนะครับเรามา
ว่านะแต่ว่า
ชกสูตร
นั่นแหละเราได้
ว่า
เห็นก็
แกงข้าวคั่วไก่
ที่มันจำชื่อเมนูเนี่ยบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช่เมนูของเฮานะครับ ถ้าเป็นเมนูบ้านเฮานั่นนะฮะเฮาก็จะรู้ว่ามันคืออะไรหยังแต่ตอนนี้เฮาอยู่ที่เมนูเด็ดนะครับ เมนูไก่ของคน
ปลาทูเก่งปลาทูเก่ง
จากจังหวัด เจียงใหม่บ้านแม่โอ้แม่ฮ่องสอนครับ แม่แจมนะครับ
บ้านกองการ
บ้านกองการนะครับ
อำเภอแม่แจ่ม
ครับสวัสดีทักทายทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านปังๆเฮงๆนะครับผมสัมผัสนะฮะโล่เงินโล่ทองกันเวยๆนะครับผมอ่าอันนี้คืออันนี้พ่อครัวใหญ่เรานะครับแป๊บๆตะกี้นะครับมาตรงนี้ก็จะมีการตำเนาะ
ทำคั่วปลาทูแม่ก็ค่ะพอทำคั่วปลาทู
คั่วปลาทูเห็นไหมครับวันนี้เราจะมีสองคั่วนะครับผมอ่า
คั่วปลาทูอ่า
อ่านะครับนี่
อันนี้ก็เป็นสูตรแม่แจ่มเหมือนกัน
จ้านะครับ
เฮาก็บ่เคยกินที่สันปีเฮาบ่เคยกินนะคะเอออันนี้ก็จะมีเดี๋ยวเราจะมาดูเห็นเมนูหนึ่งอ่า
มันมีนะครับ อ่านะครับผม
อันนั้นคือเป็นเมนูของฝาก
อ่า
และเราก็จะได้ลาภปากได้ไปแฮมหนึ่งแอบ
อ่าเราประหยัดมากช่วงนี้นะเราประหยัดมากนะครับ
ใช่ค่ะก็มาอยู่มากินกับเปิ้ลสองวันแล้วนะคะฝากท้องกับเปิ้ลทุกมื้อเลย
เออนะครับ ครับตอนนี้เรามีสโลแกนใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปด
นะครับผม
อืม
อิ่มจังตังอยู่ครบ Channel นะครับผม
ใช่ค่ะเอออิ่มจังเลยนะคะเออ
นะครับ อ่ะแผนปีนี้นะครับผมเราจะไปเสาะหาเมนูที่ไม่ใช่เมนูที่ปกติที่เราเนี่ยกันนะครับเราจะตะเวนเลาะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมไปแอวอยู่ในชุมชนของเพื่อนๆเรานะครับที่เป็นเพื่อนเรานี่เราจะไปดูว่าแต่ละบ้านมันมีเมนูเด็ดเมนูดังอะไรหยังนะฮะอ่า
เออ เออ ปอปอจะอย่างค่ะอ๋อเครื่องปั่น
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะใจเครื่องปั่นด้วยนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะต้องขอไปดูก่อนนะครับไปช่วยเป็นตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้เราหูสูตรแล้วว่าน้ำพริกใส่อะไรอย่างพ่อง
พี่โจ๊กมาดูเปิ้ลปั่นค่ะ
นี่นะครับ อ่ะ moderator หน่อยจ้ะพี่แอน
อ่านี่นะคะอันนี้เห็นเมนูอันนี้ชื่อเมนูอย่างก็ค่ะแม่
แกงข้าวคั่วป่า
แกงข้าวคั่วปลา
จะคั่วปลาทูอะค่ะ
คั่วปลาทูเอออันนี้คือคั่วปลาทูสูตรใหม่สูตรแม่ไม่ใช่สูตรใหม่สูตรบ้านแม่แจ่มนะคะเขาก็บ่เคยกินมาก่อนเลย
อืมแม่มันว่าถึงก็ผิด
อืม
โอ้
อ่าไอ้กึ่นว่าว่างๆนี่มาดูที่นครพนมด้วย
โอ้ได้เลยค่ะทรงตัว
อ่า <laughs> ไอ้กึ่นพร้อมเสมออ่าถ้าหูสึกว่าตอนนี้หูแล้วว่ามีไข่ที่เป็นแบบคอทองแดงห้องเนาะนะ
เออ เอามารวมตัวกัน
มารวมตัวกันนะครับที่บ้านไอ้บ่าวกึ่น
เออ นัดกันไปเอออันนี้ใจปลาทูกี่เข่งคะแม่
นะ
ปลาทูสองเข่งแล้วกันปลาทูไหนแหมสามตัวหกตัว
ปลาทูเค็ม
อ่า
อืม
ปลาทูเค็มสามตัวปลาทูเก่ง
ปลาทูเก่งปลาทูเข่งเจ็ดตัวปลาทูเข่งอย่างนี้นะปลาทูนี้นะเจ็ดตัวอืม
อ่าปลาทูเค็มก่อน
ปลาทูเค็มอืม
ปัด
เค็มเจ็ดตัว
อืม
แล้วปลาทูเข่ง
เข่งห้าตัว
ห้าตัวนะเค็มเจ็ดตัวปลาทูเข่งที่บักเค็มห้าตัว
อ่านะครับ
อ่าแล้วก็เอามาไซส์เอา
อืม
อันนี้ย่างหรือยังคะแม่
ปลาย่าง
มาย่างเนาะ
อืมอืม
และนี่เหรอนี่ก็เอาสดๆเองครับ
อ่า
สุดๆนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอามาปั่นแล้วมาคั่วไง
นี่นะครับ
อืม
อ่านี่นะ
เออ
อืม
ครับ
ไซส์เอาก้างออก
อืมอืม
อ่าเอาแต่ตัวเนื้อ
อืม
นะครับ
โอ้มันจะไปเสี่ยงเนาะเอาตี้ก่อน
อ่า
เอาแต่เนื้อเดี๋ยวเราเอาไปปั่น
อืมครับ
เดี๋ยว ก่อนจะไปดูเมนูแกงคั่วแม่ก่อน
โอ้นี่นะครับ
โจ๊กอยู่นี่เนอะ
อ่า ปลาทูนี่นะครับทางบ้าน AiJoke ฮ้องว่าปลาทูมันนะครับอ่าแล้วตรงนี้ปลาทูนี่ก็คือปลาทูนึ่งเนี่ยนะฮะปลาทูนึ่งที่เอาเอาฮื้อแมวเลยนะฮะ ถ้าไซส์น้อยๆเอาฮื้อแมวนะครับไซส์ใหญ่คนก็กินนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับอ่าเอาเอากลางออกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปลาทูเค็มนี่ AiJoke บอกว่าเพื่อจะยิ่งใดต่อกับปลาทูเค็มนะครับเดี๋ยวต้องดูกันแหมกำนะครับแต่หูละแน่นอนละปลาทูนึ่งปลาทูเข่งนี่ถอดก้างออกนะนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาปั่นเอาเนื้อตรงนี้นะครับ
เอ๊ะตัวนี้จะตัวนี้
อ่าจะใช้สองเครื่องปั่นเลยนะครับผม อ่า ครับเดี๋ยวก็ต้องทักทายต่อนะครับอ่าเดี๋ยวเบื้องหลังของเราตรงนี้ก็คือม่อนดอยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมอากาศเย็นๆเลยนะครับนี่แล้วก็ทรงผมนกปิจลิวนะครับหรือว่าทรงผมทรงผมนกกรงหัวจุกกำลังฮิตมากเลยนะครับสำหรับคนที่ร่างกายบ่สมบูรณ์จากงานปาร์ตี้เมื่อคืนนะครับผมก็จะเป็นจะอี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ต้องมีการทอนการอะไรอย่างนะครับเพราะว่าถอนตีนเสานะครับเพื่อได้เป่งได้อ่าชื่นใจกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะลุย ในคลิปกันต่อๆไปนะครับ ก็ทักทายไอ้สงวนนะครับขอแค่ใจ Channel ตัวนะครับแล้วก็น้องยงแฮปปี้แชร์นะครับอ่านะครับไอ้บ่าวขึ้นตัวนะครับตอนนี้ไอ้บ่าวขึ้นขายของขอให้ขายของม่วนๆนะครับหน่อมีก็ลูกค้าซื้อของนะครับวันนี้เพราะว่าบางคนก็ยังติดพันอยู่นะครับต้องการกินหมูกระทะหมูจุ่มหรือว่าอย่างอื่นๆอีกนะครับอ่าขอให้ทุกคนที่ทำงานค้าขายนะครับผมทำงานออฟฟิศทำงานปกติพ่อบ้านแม่บ้านขอให้รวยๆปังๆกันตัวนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องขอมาช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต่อสายไฟก่อนนะครับเพื่อนๆฟืบฟืบ
แล้วก็คนคนที่ละลาย เพราะว่าข้าวคั่วนี่ถ้าเราคนจะเป็นก้อนเนาะ ก็ ตอนนี้ใส่ไปแล้วเป็น ก็ใส่หมดเลยกับแม่
ที่สองเครื่อง
เออมันมันถ้าปั่นเที่ยงเดียวเดียวมันหัวแม่มันก็แบบอัน
ดูก่อนเนาะเออคือแม่กลัวเขาคือ
โอ้
นี้
เชฟเขาประเมินก่อนเชฟเชฟเขาประเมินก่อนว่า
แต่ไม่มีเทคนิคเนอะ งั้นเรากดสักสิบวิแล้วเราก็ง้างเลยครับอันนี้มอเตอร์
แบบไหนคือ
เออ
จะไหม้
ว่าสามารถจะบอกสูตรได้เนาะทำไมเนาะว่า
นั่นน่ะ
ไฟมัน
เนาะ มันต้องใช้ความประสบการณ์ ความรู้สึก
ถอดไฟออกเลย
นี่ใส่เกลือมดแต่หมด
เออมันได้ถอดไว้แค่
ต้องคือน้ำมันแบบข้นๆหน่อยเนาะ
เหมือนกัน อันนี้ของชุดนี้เนาะ อันนี้ของชุดสีเขียวนี่
ไป หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนหอมข้าวคั่วกัน
มันมีตัวดี ตัวตัวเชียร์ตัวกับว่าจะได้ทำไม มันมีตัวนี้นะมันมีตัวนี้
นี่นะคะเพื่อนเดือดโบ๊ะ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 แบบนี้เลยอ่า
ที่เป็นโอ้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาปั่นกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะปั่นกันแล้วนะครับ ปั่นประสาทเพื่อนๆเนี่ยแหละครับมา อ๋อปลาทูมันนี่ใส่หมดเลยนะครับ
แล้วก่อน
เออ
ละไม่ก่อนถึงเป็นไรแม่จนน้ำงวดแล้วค่ะ
เอาเอาเป็นเป็นชุดเลย จำตัวจำตัว
เอาทิ้งไว้สักครู่นะคะคือข้าวคั่วนี่มัน
ได้
เข้าไปในไก่นะคะ ข้างเล็กน้อย
เออเออไปเจอพ่อกัน
เอาละเอียดค่ะ เอาละเอียด
เอาตัวนี้เช็คกันไป
อันนี้ปนกัน
เออ
ปนกันระหว่างตัวของปลาเค็มกับปลานึ่ง
เออ
อืม
เออ ปลาเค็มปูปลาทูเค็มกับปลาทูบักเค็มปลาทูเค็มเออ
อืม แค่ย้อนมาโกนแค่ แล้วทีนี้เห็นนะ
แล้วเราต้องซอยผักอย่างไรจะเราทำเป็นหนึ่งป้อมหอมป้อมอย่างเดียว เอาโรยหน้าตอนสุก หอมหอมป้อมอย่างเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้ว ใส่ผงนัวเล็กน้อยนะคะเพื่อนใส่เยอะนัวเยอะอ่าใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อย เป็นแบบ โอ้
นี่ได้แล้วเนาะ
สีสันน่ากินขนาดเลยนะคะเพื่อน
เอาเอาละเอียดเลย
แล้วกลิ่นก็หอมมาก หอมจนแบบหอมหอมเลยนะคะเพื่อนๆเช้าอย่างนี้ได้กลิ่นอายของน้ำพริกน้ำแกง
เอาไปบนกันได้บอกจะได้บอกนั่ง
โอ้โห เรียกน้ำย่อยเราเลยทีเดียวนะคะ
ละเอียดนะ
เข้าถึงก้างเลยนะ
อืม
อันนั้นนี่คือเมนูต่อไปค่ะแม่ น้ำพริกจีเอานี่ไปไปไปจีก่อน
อืมเดี๋ยวเนาะ
แล้วก็พริกเศษของแม่ของข้าวกินก่อน
ค่อยๆไปครับ มันถ้าบด
แม่ของ
เดียวเดียวเครื่องนอนไหม
พริก
อืม
แล้วจีแล้วค่ะ ทอดของดี แล้วเอาจีไปทอดแล้วก็ไป
สมัยก่อนนี่ต้องหลากมันเนาะ
ไปย่าง
ที่แต่ทีนี้แต่ละเที่ยนี่เอาตุ่มไปต่อมันยังไง
ไป อ๋อ แล้วก็ลาบ
เนี่ย
เอา
แล้วก็
หลับมันลุกก่อนไงนะ
แล้วก็ใส่พริกหอม
เออฝันอะไรอ่ะ
กระเทียม แล้วปรุงรสด้วยอย่างไร ปรุงรสได้อยู่ อืม
นี่จะ
เอามาคั่ว
นั้นที่จะ
เอามาตามมาได้ด้วยหัวคั่วใส่ถุงแล้วก็
วายอยู่ตื้อกันน่ะ
มัน
ทอด
ป่ามัน
โอ้โหชิ้นแล้วก็ต้มแล้วก็
มันต้องเที่ยตัวนี้กันนะ
ตอนที่ใส่ และอันนั้นก็ค่ะ
เดี๋ยวไอ้จะดูลายก่อนถ้ามันแบบเวิร์กไหวก็ง่ายลง
แล้ว
แห้งอยู่แล้วครับ ใบ ใบมันกว้างคือคุณไม่ได้แต่แห้งมันแห้งกว่า เขาย้ายครับอันนี้มันได้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาย้าย
เอามาประชุมกันนี่ก็ได้ก็ได้มัน
มัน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 นักไปมันจะเครื่องมันจะไหม้ครับ
แปะ ก็จะมาแปะเนาะ
ครับ
นี่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราขอซอย ผักชีโรยนะคะ ผักชีไม่ค่อยโรยผักชีนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงข้าว
อืม ก็แบบนี้
อ๋อนั่นแหละครับ
คั่วไก่นะคะสูตรบ้านแม่แจ่มนี่หากินยากนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวรอซอยผักชีโรยหน้านะคะเพื่อนนี่ น่ากินมากๆเลยกินกินเลย เรียบร้อยแล้ว นี่
ที่มันชอบกินเนี่ย
จ้า
ส่งไปแถว
ค่ะ
นึ่งแถวน้องมันนี้ก่อนแถวกรุงเทพนะ
เจอกันนะคะเพื่อน
เนี่ย
อันนั้นก็ช่างเบียน
ๆว้าวขอบคุณที่มารับชมนะคะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่เกิดได้จุด
ใบนี้มันเป็นใบใส
นี่เป็นที่ตรงนี้นะ
เพื่อนเอา เอา สี่
ต้องพวกมันลงนั่นแต่
ครับ
อืมอืม
มันเปียกมันติดครับ
อืม
แม่น้องเรสวัสดีค่ะ เรามาดูอ่า เมนูนะคะเดี๋ยวอันเอาฮือ นี่ อ้ายโจ๊กอุ้ย อ้ายโจ๊กกำลังปั่นปลาทูนะคะจะทำเมนูคั่วปลาทูนี่
กินไก่ก็แพน
ฮะ ปลาทูเค็มเจ็ดตัวปลาทูเข่งห้าตัวนะคะอ่า เราใช้เอาแต่เนื้อเอาก้างทิ้งนะคะเอาแต่เนื้อเนื้อเลยเอาเนื้อมา ปั่นปั่นแบบนี้นะคะ อ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะลาบเอาแม่นก็ครับปอเนาะตอนตอนบะหมี่อันบะหมี่เครื่องปั่นเนาะครับปอเนาะเออ
เออจะลาบเอา ก่อนเที่ยงวันนะ เออลาบเอา
แต่ประเดี๋ยวนี้เอ่อสะดวกสบายนะคะใช้เครื่องปั่น
อืม อืม
ปั่นเอาละเอียดขนาดไหนครับป้อบัดละเอียดมากเนาะ
อืมละเอียด
นี่
ละเอียดเท่าที่ละเอียดได้ที่สุด
เออนี่นะคะอันนี้คือปั่นรวมกันไปเลยนะคะนี่อ่า เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องสมุนไพรแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ
ถ้าเอียดแสดงว่ามัน ละเอียดแล้ว
อืม นี่ อันนี้คือเป็นผู้ช่วยนะคะวันนี้รอบนี้เป็นผู้ช่วยนะคะ
พอแล้วเนาะพอเนาะ เดี๋ยวพักเครื่องก่อนเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือปลาทูที่เป็นปลาทูเค็มครับพี่แอน
เอาใส่รวมกันเลยก็ครับป่อ
ใช่ตรงกัน
อ่า
ใส่รวมกันเลย
เพราะว่าปลาทูเค็มเนี่ยมันจะมีความชื้นของตัว
อ่าฮะ
ตัวตัวน้ำน้ำของปลา
อ่า
อ่าแล้วก็ปลาทูนึ่งเนี่ยมันจะปั่นง่ายหน่อยเพราะว่าความแห้งมันอ่ะมันมีเยอะ
มันแห้งกว่าอืม
มันแห้งกว่านะครับแต่ว่าต้องเอามาผสมกันนะครับในอัตราส่วนที่เป็นอัตราส่วนที่เป็นความลับ
เออ นะเป็นความลับ
<laughs>
<coughs> นี่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สมัยก่อนมันนั่งแวะแวะอีบะใจนะครับเพื่อน
มาได้ค่ะลาบ
เออ
ๆลาบนะครับ
ค่ะ
มาแวะแวะแวะอีนี่คือตลกเลยนะครับ
เออ เอออันยังอันยังก็ลาบบนเนาะปอเนาะเมื่อก่อนเนาะอันยังก็ต้องสับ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 ลาบลาบ
แต่ว่าเครื่องแบบนี้นะครับ เอามันเนี้ยลาบมาได้
เออ
มันแล้วแล้วไปมันกินมาลาบ
มันบะลามอ่
เออแม่
อ่า
า
ลองเลยอะลองมาลาบเออมาลาบ
บะลามเนาะปอเนาะเออ
เออ
อ่าอันนี้ชุดนี้อ่านะฮะอันนี้ทำไซส์เอาไว้นี่เดี๋ยวจะได้แบบซับกันนะครับเพราะว่าชุดแต่ละชุดมันเหมือนกัน
เออ แม่น
อ่านี่นะฮะ
อืม
อ่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยที่จุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันนะครับเพื่อนๆอ่านะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิป
อืม
แม่ไม่ได้ช่วยมันสิกา
สำหรับ
ยังครับบ่อันนี้อยู่จะแปลงตำจีนอยู่
สวด นะมีลายย่างอยู่โอ้
แต่คอยอ่ะ
<laughs>
นะครับ
หลายอย่างอยู่มีน้อง
ตำ
อันนี้อันนี้ถ้าตันกินวันนี้ก็ได้กินกับบางตันกินก็พี่ตีจะห่อ
คอย
เออ เมนูนี้นะคะพี่ตีว่าจะห่อ ห่อไป
เดี๋ยวขอลงก่อนนะพี่แอน
อ่านี่นะคะ ลาบไปแบบนี้นะคะอ่า เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงไลฟ์นี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกับบรรยากาศ เอ่อ ของหุบเขาบ้านแม่แจ่มนะคะ เอ่อ หอกับ ใช่แล้วค่ะน้องยง เราก็ได้โควต้าหนึ่งกระปุก โอ้โห ห่อกับสารพีไปเลย อันนี้คือแก้วกาแฟที่กินยังบ่หมดนะคะ ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ
บอกเลยนะครับผมเรานี่นะครับปี
<coughs>
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เราจะเป็นพวกคนบาป
เออ
อ่าเขาจะมาใจนี้ก็เพราะว่าอ่ากินบ้านมั่วครัวครัวบ้านงานนะครับอ่าบ้านไหนที่มีงานรื่นเริงนะครับฮ้องมาเลยนะครับฮ้องมาเลยนะครับผมเพราะว่าปีนี้เราจะเดินเครื่องเต็มสูบกับการทำ
<coughs> <laughs>
YouTube
อ่า
อ่าแล้วก็บ้านฟ้า
อ่ะพี่โจอยู่ตรงนี้
นะครับผมเราจะแบบลุกเชิงรุกนะ
อ่า
อ่า YouTube แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านกาแฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็เอาได้เกียรติกันไป
<laughs>
YouTube แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านกาแฟข้างในในสวนเนี่ย
อ้าว
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ร้านกาแฟอนาถา สองเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ใช้ชีวิตแกะแกะแคะแกะเกาเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
<laughs>
สามเปอร์เซ็นต์อ่าเป็น
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่า
เออ
ปีนี้บอกเลยว่าไม่ทำงานเพื่อกุศลทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว
อ่า ใช่ค่ะ
นะอันนี้บอกตรงๆนะครับอ่านะ
เออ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 
ขอทุกๆท่านที่ทำช่อง YouTube นะครับพี่บาวขึ้นนะครับผมไอ้สงวนนะครับผมขอแค่ใจ Channel แม่น้องเรนะฮะยงแฮปปี้แชร์นะฮะสัมผัสโล่เงินกันไปเลยนะครับผมพอสัมผัสได้เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปโล่เงินของพวกท่านมาส่งมาที่ช่อง เอ เจ แอน กับโจ๊กหรือว่าช่อง AiJoke ก็ได้ครับ AiJoke ก็จะเอามาลักติดไว้ต่างหลังนี้นะครับประหนึ่งว่าช่องเราเป็นช่องดัง
น้องยง <coughs> น้องยงบอกเราเชิงรับรับฟรีตลอดเส้นทางอืม
ถูกต้องถูกต้องปีนี้มามีปีนี้บอกเลยทำคอนเทนต์นี่บอกหวังโล่นะฮะหวังเงินอย่างเดียวนะนะฮะ
อ่าเออ
บอกเลยนะครับผมหัน
อันหัน
หันปดปดหลวงพละ
อันหันพ่อหลวงประกาศละว่าใครเสียงดังนะคะ
ครับ
อยู่ที่ไหนก็พ่อหลวงประกาศอ่ะโอเคเอาลงไลฟ์ก่อนนะคะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ปังปังครับผม
อ่าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันปีนี้และปีต่อไปให้การค้ามีกำไรให้ชิงแชมป์ไปมีพ่าย YouTube เนื้อช่องใดๆให้มีสมใจ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่ยสวัสดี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 สวัสดีอารมณ์ที่เป็นปี
เอาเอานึกว่าจะให้จบเพลงก่อน
ใหม่ สวัสดีให้มีสมใจ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
สวัสดี ให้ดีจริงๆอ้าวอ้าวอ้าว
เอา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 
อ้าว
บายบายค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะอ้วกแตกอ้วกแตน <laughs> บายบาย